วันนี้มีผ้าป่าซื้อเครื่องมือแพทย์ ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภู ตึกอุบัติเหตุใหม่
พี่อลดินไม่เจอเขา เอานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่อลดิน เป็นกล้องเหรอคะพี่อลดิน ไอ้ด่านไอ้ ไอ้ปูคะ สูงสูงก็เลยยืดสั้น
ไปวัดเลยภูฆ้องทอง
เสื้อค่ะเสื้อโบต้องไปใส่มันบัวหนาวเดี๋ยวเสื้อนะ
โอ้โรงทานก๋วยเตี๋ยว
ของวัดป่า
ครับ บางโรงทานก็ยังไม่มากำลังเดินทาง ข้าวจีมาจากไหนครับ
นี่ค่ะ
วัดสิริสารวัน ชุบไข่บ่ล่ะ
ครับไข่
ทำบุญพระป่าและมอบเครื่องมือแพทย์ ตึกอุบัติเหตุ
เก่งมากเลยเนี่ย
งานบุญผ้าป่า วัดภูฆ้องทอง พระอาจารย์มาร์ตินปิยธัมโม วันนี้มาจัดที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู และมอบเครื่องมือแพทย์ เครื่องอุลตราซาวด์ ราคา 1,300,000 บาท งานบุญผ้าป่าวัดภูฆ้องทอง พระอาจารย์มาร์ตินปิยธัมโม วันนี้มาจัดที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู และมอบเครื่องมือแพทย์ เดินตามธรรมตามรอย Luangta Maha Boowa ญาณสัมปันโน ในการสงเคราะห์โลก
ค่ะวันนี้เรามาทำบุญที่โรงพยาบาล หนองบัวลำพูนะคะ มาซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะ เอาทานเป็นทุนเอาผลบุญเป็นกำไร เอาความสุขใจเป็นเงินทองชีพได้บุญกันทั่วแผ่นดินฟ้านะคะ นะคะคุณประธานนะคะ เจ้าภาพนะคะ คุณอุบลวรรณสุตฤทธิ์นะคะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ มาเนี่ยเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะสาธุนะคะ
ยังทันนะครับ ใครที่จะมาทำบุญใส่บาตร ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะครับ
ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวค่ะลูกสาวคนสวย
ตอนนี้รอเวลาใส่บาตร ประมาณ 7 นาฬิกา คนเยอะนะอ้อมไปนู่นนะกำลังมาเรื่อยๆ พระป่าซื้อเครื่องมือแพทย์
ทำไมหนูดูแก่ล่ะคะ
ไม่ใช่แก่อายุน้อยลง <laughs>
มันเป็นกรอบสมนา
บ่เห็นคนอีหลีเลยแย่เนียน พี่แย่เนียนข่อยบ่เลยบ่เห็นเลย แย่เนียนข่อย
หารถมาส่ง
มีบ่ล่ะ
บอกก็หาเอาในหมู่บ้านแล้ว
ข้าว
สวัสดีค่ะวันนี้ทำบุญนะคะ โอ้ยสมัยไหนนี่ยังมีฟิล์มอยู่นี่ๆเอามายินดีรับใช้เนาะ
คนของประชาชนจริง ยินดีรับใช้นะไม่ใส่ใจนะ
เตา เตา ก็นาไปใส่นา
มาจากกรุงเทพค่ะประธานใหญ่เจ้าค่ะ ประธานใหญ่
ทำบุญทอดผ้าป่า ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู หลวงปู่ผัน วัดสิริสารวัน นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต
พี่อาลาดินกับภาพพ่อ คุณบ้านหลังนี้ เติบขึ้นมาไหมแม่คะ พี่คะเติบขึ้นมาได้
พากันเดินเดินขึ้นพร้อมกันเดิน
เราก็ไม่รู้ยังไง น้องปูจะมาได้
ขณะนี้ท่านกำลังรับชม พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตงานบุญผ้าป่า ซื้อเครื่องมือแพทย์โดยพระอาจารย์มาร์ตินปิยธัมโม วัดภูฆ้องทอง หลวงปู่ผันวัดสิริสารพัวัน นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต อย่าเหยียบรองเท้านะครับ ลงจากรองเท้า
สวัสดีค่ะคุณอารี
ไม่ได้นับ ไม่ถึง 30
ปูหนาวพอดีไปใส่ให้ไทยจะผู้ใด น้ำปูมาเลย น้ำปูมาเลย นี่จะใส่บ้าน อพยพแล้วจ้าลูกชาย ไปกรุงเทพแล้วจ้าบอกมาบ้านกับบ่มา จ้า ค่ะแม่คิดโต้เลย ย่านบอมลานนะหลวงพ่อเมตตา
ใช่ยัง
ตรงยังอยู่ กรุงเทพอยู่จ้ะ คุณปานี่เห็นนะ คุณนะ อยู่บ่ ยายยิ่งตัวเล็กนะ ให้ยายเอียงเอียงหน่อย
บรรยากาศงานบุญผ้าป่าซื้อเครื่องมือแพทย์ณโรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู รองเท้าครับรองเท้า เดี๋ยวไปสวรรค์มีของทิพย์ไม่ต้องเอาไป
ขอบคุณค่ะ
กล้องข้างหลังกล้องหลังเขาระวัง
ถอดรองเท้าด้วยตัวเล็ก ไม่เหยียบรองเท้าเดี๋ยวไปสวรรค์มีของทิพย์รองเท้าไม่ต้องเอาไป ถอดแล้วไม่เหยียบถอดแล้วไม่เหยียบ
ที่ไปยืนข้างอาม่าฝั่งนู้น
รองเท้านะครับอย่าลืมถอดรองเท้านะครับ
อลาดินมีกับข้าวอยู่ในรถอยู่
สนใจกล้องจังเลย ได้ทุกมุมมองเลยค่ะ
รองเท้าครับรองเท้าไม่เหยียบรองเท้า เดี๋ยวไปสวรรค์มีของทิพย์
สาธุค่ะ
งานบุญทอดผ้าป่าซื้อเครื่องมือแพทย์ พระอาจารย์มาตินปิยธัมโมวัดภูฆ้องทอง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ได้มาจัดที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู จัดผ้าป่าและมอบเครื่องอุลตราซาวด์ โดยมีหลวงปู่ผัน ทิตะ บุญโยปัญโย วัดสิริสารวัน นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต
รถมาแล้วรถมาแล้ว ไอ้รถเลยนะรถก่อนนะ
ใส่บาตรไหมใส่บาตรถอดรองเท้า ถ้ายืนเฉยๆไม่เป็นไร เด็กเด็กไม่เป็นไรเด็ก อุ้มอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกเด็กน้อย
พี่อลาดินสวัสดีครับ
ครับ
เข้าเลยแม่เอามามุงทั้งทีนี้ ไป มุงคนละครึ่ง
รองเท้านะครับรองเท้าไม่เหยียบรองเท้านะครับ ไม่เหยียบรองเท้านะครับสูงกว่าพระ คนยังมาเรื่อยๆเยอะอยู่วันนี้
เยอะครับวันนี้เยอะครับ
เดี๋ยว พอให้แม่สักรูปได้ไหมลูก เป็นลูกซ้ายแล้ว
ทางอากาศ
ไม่เหยียบรองเท้านะครับลงจากรองเท้า จะหมดละอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไม่เหยียบรองเท้าครับไม่เหยียบรองเท้า วัดอื่นๆก็อาจจะไม่ถือบางวัดก็ ใส่รองเท้าได้รับเงินได้แต่วัดสายวัดป่าท่านไม่ให้เหยียบรองเท้า และไม่ให้นำเงินใส่บาตร หมดแล้วใครรับบาตรท่าน หมดแล้วบิณฑบาต งานบุญพระป่า ครับ
หาหมองนางเฮาไป
มีก๋วยเตี๋ยวผัดไข่ ลงทาน ใส่บาตรเสร็จแล้วตอนนี้คนลงทาน ผู้คนเยอะเลย
นะครับผู้ที่จะร่วมสมทบนะครับในบุญกุศลในครั้งนี้ นะครับจากท่านผอ.
ท่านที่อยู่ไม่ไกลนะครับสามารถเดินทางมาได้ครับที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภู
นะครับ ได้มาประสบเพื่อ บุญกุศลจากบรรดา พี่น้องสาธุชน
มีงานบุญผ้าป่ามีอาหารฟรีครับ
ทุกท่านนะครับ สร้างประโยชน์ในช่วงนี้แล้วนะครับ
มีโรงทาน 20-30 โรงนะครับโรงทาน มีโรงทานสารพัดอาหาร
ฉะนั้นแล้วหลังจากที่ พี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้าที่บริเวณหน้าจุดพระสงฆ์ออกเสร็จเรียบแล้วแล้วก็ขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวจะขึ้นไปบน
ขึ้นบน
ชั้นบนนะครับชั้นบนจะมี
ตั้งแต่ชั้นสอง
ถวายภัตตาหาร
ของจุด ที่เผยแพร่ มา
และพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์
รวมถึงเป็นสถานที่ในการทำงานพิธี ถวายพระทหารเช้า แด่พระ
เดี๋ยวไปต่อพิธี ชั้นสองก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีถวายภัตตาหาร